โอ้โหเก่งโอ้โหเก่งมากเลยเอามาย่าหอมมันย่าหอมมา โอ้โหเก่งจังเลยนะ เหลนน้อยของพี่นุ้ยเองนะน้องเจ้าคุณแล้วก็ ดียามเช้าค่ะที่เก่าเวลาเดิมนะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยก็ได้พาน้องเจ้าคุณนะ ออกมาเดินเล่น รับอากาศ ทักทายกันยามเช้าสวัสดียามเช้านะน้องเจ้าคุณ น้องเจ้าคุณบัดดีเพื่อนๆก่อน บัดดีก่อนนะคะบัดดีอีกแล้ว ทำนู้นเนี่ยเอ๊ะใครเอ่ย หนูชื่ออะไรครับ บอกย่าก่อนชื่ออะไรเจ้าคุณไหมถ้าชื่อเจ้าคุณไหมโอ้อะโอ้โอ้ โอ้โหเก่งโอ้โหเก่งมากเลยเอามาย่าหอมมันย่าหอมมา โอ้โหเก่งจังเลยนะ เหลนน้อยของพี่นุ้ยเองนะน้องเจ้าคุณแล้วก็
อะไรวะ
เงาะป่านะคะเงาะป่า นี่เลยนะ ดอกเงาะป่าสวยมากๆเห็นไหมคะอยู่ตรงกำแพงหินที่บ้านบ้านนะ
รถอะไรกันเนี่ย
นกอะไรไม่รู้ย่าไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไรนะคะ
มันดูเร็ว
ก็ อากาศเย็นสบายสดชื่นยามเช้าสนุกสนานนะตอนเช้า ย่าเหลนอารมณ์ดีนะคะ พี่นุ้ยก็อารมณ์ดีเหลนก็อารมณ์ดีนะน้องเจ้าคุณนะคะ ก็จะให้ฟังฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะคะพี่นุ้ยก็นึกว่าฝนจะตกนะเก็บผ้าเข้าไปหลบในบ้าน ปรากฏว่าฝนไม่ตกนะคะแบบ มืดฟ้ามัวสนุกสนานนะตอนเช้า ย่าเหลนอารมณ์ดีนะคะ พี่นุ้ยก็อารมณ์ดีเหลนก็อารมณ์ดีนะน้องเจ้าคุณนะคะ ก็จะให้ฟังโอ้โหเก่งโอ้โหเก่งมากเลยเอามาย่าหอมมันย่าหอมมา โอ้โหเก่งจังเลยนะ เหลนน้อยของพี่นุ้ยเองนะน้องเจ้าคุณแล้วก็เสียงเขียด เขียดกบร้องนะคะเพื่อนๆเสียงไก่ขันเนาะ
อะไรวะ
เงาะป่านะคะเงาะป่า นี่เลยนะ ดอกเงาะป่าสวยมากๆเห็นไหมคะอยู่ตรงกำแพงหินที่บ้าน
อะไรวะ
เงาะป่านะคะเงาะป่า นี่เลยนะ ดอกเงาะป่าสวยมากๆเห็นไหมคะอยู่ตรงกำแพงหินที่บ้านฝั่งข้ามฝั่งถนนแค่นั้นเองนะคะ <laughs> บรรยากาศยามเช้านะคะนี่รถมอเตอร์ไซค์นะ
อันนั้น
ก็ผ่านนะผ่านหน้าโป่งฝนนะคะปลอดฝนวันนี้ไม่มีฝนนะคะ
อะไรวะ
พี่นุ้ยจะให้เพื่อนๆดูดอกดินมาเลยนะคะเพื่อนๆแต่ฝนไม่ตกนะคะพี่นุ้ยก็ เดี๋ยวตรงนี้เราเอาผ้าออกมาตากข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ
รถไฟเครื่องบินเครื่องบินพระจันทร์
ดูนะคะท้องฟ้าเช้าพี่นุ้ยนะคะ กำแพงหินนะคะมีต้น เอ่อ ตำลึงด้วยนะคะมีตำลึงด้วยนะมีเงาะป่าด้วยนะคะก็รักกันมากมายนะคะ
นี่ตะลึง
<laughs> เช้ามาก็นะให้หลานให้น้องเจ้าคุณนะเหลนน้อยของพี่นุ้ยตื่นมา อาบน้ำ
เอ๊ะ
ท่องภาษาอังกฤษยังลูก คุณครูสอนอะไรบ้าง Happy birthday to you Happy birthday มืดครึ้มมาเลยนะคะพี่นุ้ยก็นึกว่าฝนจะตกนะเก็บผ้าเข้าไปหลบในบ้าน ปรากฏว่าฝนไม่ตกนะคะแบบ มืดฟ้าหมดแต่งตัวนะเปลี่ยนเสื้อผ้านะแล้วก็ทานข้าวนะทานโจ๊กบ้างข้าวเช้านี้ก็ได้ข้าวไข่พะโล้ไปก่อนนะแล้วก็มีโจ๊กรออยู่อีกนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์หน้าบ้านนะคะยามเช้านะคะเพื่อนๆเช้านี้ฝนไม่ตกนะคะฝนไม่ตกเมื่อวาน ลมแรงมากนะฟ้าเสียงเขียด เขียดกบร้องนะคะเพื่อนๆเสียงไก่ขันเนาะ
อะไรวะ
เงาะป่านะคะเงาะป่า นี่เลยนะ ดอกเงาะป่าสวยมากๆเห็นไหมคะ
นี่ไงใช่
อยู่ตรงกำแพงหินที่บ้านนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะท้องฟ้าเนาะ น้องเจ้าคุณก็อายโอ้โหเก่งโอ้โหเก่งมากเลยเอามาย่าหอมมันย่าหอมมา โอ้โหเก่งจังเลยนะ เด่นน้อยของพี่นุ้ยเองนะน้องเจ้าคุณแล้วก็พี่นุ้ยนะคะ กำแพงหินนะคะมีต้น เอ่อ ตำลึงด้วยนะคะมีตำลึงด้วยนะมีเงาะป่าด้วยนะก็รักกันมากมายนะคะ <laughs> เช้ามาก็นะให้หลานให้น้องเจ้าคุณนะเหลนน้อยของพี่นุ้ยตื่นมา อาบน้ำ to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> ก็ฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะคะพี่นุ้ยก็นึกว่าฝนจะตกนะเก็บผ้าเข้าไปหลบในบ้าน ปรากฏว่าฝนไม่ตกนะคะแบบ มืดฟ้าหมดแต่งตัวนะเปลี่ยนเสื้อผ้านะแล้วก็ทานข้าวนะทานโจ๊กบ้างข้าวเช้านี้ก็ได้ข้าวไข่พะโล้ไปก่อนนะแล้วก็มีโจ๊กรออยู่อีกนะคะ To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> ก็บ้านนะ
อะไรกันเนี่ย
นกอะไรไม่รู้ย่าไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไรนะคะ
มันบินเร็ว
ก็ อากาศเย็นสบายสดชื่นยามเช้าดูเลยนี่เลย เห็นไหมคะนาข้าวด้านหลัง เอ่อกล้าขึ้นมาต้นสูงแล้วนะคะ กล้า
จะเป็นไง
ทักทายกันยามเช้าสวัสดียามเช้านะน้องเจ้าคุณ น้องเจ้าคุณบัดดีเพื่อนๆก่อน
กบ
บัดดีก่อนนะคะวันนี้มืดครึ้มมาเลยนะคะพี่นุ้ยก็นึกว่าฝนจะตกนะเก็บผ้าเข้าไปหลบในบ้าน
กบกบ
ปรากฏว่าฝนไม่ตกนะคะแบบ มืดฟ้าหมดโชคดีมีความสุขค่ะ
ค่ะ แม่แม่
ชื่ออะไรบอกย่าก่อนน้องคนเก่งของย่า
นี่แม่
<laughs> bye bye บัดดียังบัดดีเพื่อนๆก่อนท่องภาษาอังกฤษยัง
นี่พ่อ
ขึ้นมาต้นสูงแล้ว บ้านพี่นุ้ยอันนี้เห็นไหมคะนาข้าว แล้วบ้านพี่นุ้ยอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่เลยแค่ฟัง ให้น้องทานขนมด้วยนะคะบรรยากาศยามเช้าที่บ้านพี่สนุกสนานนะตอนเช้า ย่าเหลนอารมณ์ดีนะคะ พี่นุ้ยก็อารมณ์ดีเหลนก็อารมณ์ดีนะน้องเจ้าคุณนะคะ ก็จะให้ฟังฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะคะพี่นุ้ยก็นึกว่าฝนจะตกนะเก็บผ้าเข้าไปหลบในบ้าน ปรากฏว่าฝนไม่ตกนะคะแบบ มืดฟ้าโมดีนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะท้องฟ้าเนาะ น้องเจ้าคุณก็ I to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> ก็บ้านนะ
รถไฟแล้วเนี่ย
นกอะไรไม่รู้ย่าไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไรนะคะ
มันเร็ว
ก็ อากาศเย็นสบายสดชื่นยามเช้า
จะไปเรื่อย
ทักทายกันยามเช้าสวัสดียามเช้านะน้องเจ้าคุณ น้องเจ้าคุณบัดดีเพื่อนๆก่อน
กบ
บัดดีก่อนนะคะบัดฝั่งข้ามฝั่งถนนแค่นั้นเองนะคะ
กบกบ
<laughs> บรรยากาศยามเช้านะคะนี่รถมอเตอร์ไซค์นะ
อันนั้น
ก็ผ่านนะผ่านหน้าบ้านนะ
นั้น รถไฟแล้วเนี่ย
นกอะไรไม่รู้ย่าไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไรนะคะ
มันเร็ว
ก็ อากาศเย็นสบายสดชื่นยามเช้าโปร่งฝนนะคะปลอดฝนวันนี้ไม่มีฝนนะคะพี่รุจะให้เพื่อนๆดูดอกโชคดีมีความสุขค่ะ ดินมาเลยนะคะเพื่อนๆแต่ฝนไม่ตกนะคะพี่นุ้ยก็ เดี๋ยวตรงนี้เราเอาผ้าออกมาตากข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ
เครื่องบินเครื่องบินพระจันทร์
ดูนะคะท้องฟ้าเช้าดินมาเลยนะคะเพื่อนๆแต่ฝนไม่ตกนะคะพี่นุ้ยก็ เดี๋ยวตรงนี้เราเอาผ้าออกมาตากข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ
เครื่องบินเครื่องบินพระจันทร์
ดูนะคะท้องฟ้าเช้าบ้านนะ
รถไฟแล้วเนี่ย
นกอะไรไม่รู้ย่าไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไรนะคะ
มันเร็ว
ก็ อากาศเย็นสบายสดชื่นยามเช้าเสียงเขียด เขียดกบร้องนะคะเพื่อนๆเสียงไก่ขันเนาะ เอาโป่งฝนนะคะปลอดฝนวันนี้ไม่มีฝนนะคะพี่นุ้ยจะให้เพื่อนๆดูดอกพี่นุ้ยนะคะ กำแพงหินนะคะมีต้น เอ่อ ตำลึงด้วยนะคะมีตำลึงด้วยนะมีเงาะป่าด้วยนะไปดูเลยนี่เลย เห็นไหมคะนาข้าวด้านหลัง เอ่อกล้าขึ้นมาต้นสูงแล้วนะคะ กล้าเสียงเขียด เขียดกบร้องนะคะเพื่อนๆเสียงไก่ขันเนาะ To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> ก็
แม่แม่
ชื่ออะไรบอกย่าก่อนน้องคนเก่งของย่า
นี่แม่
<laughs> บายบายบัดดียังบัดดีเพื่อนๆก่อนท่องภาษาอังกฤษยัง
นี่พ่อ
ก็รักกันมากมายนะคะ <laughs> เช้ามาก็นะให้หลานให้น้องเจ้าคุณนะเหลนน้อยของพี่นุ้ยตื่นมา อาบน้ำสนุกสนานนะตอนเช้า ย่าเหลนอารมณ์ดีนะคะ พี่นุ้ยก็อารมณ์ดีเหลนก็อารมณ์ดีนะน้องเจ้าคุณนะคะ ก็จะให้ฟัง
แม่แม่
ชื่ออะไรบอกย่าก่อนน้องคนเก่งของย่า
นี่แม่
<laughs> บายบายบัดดียังบัดดีเพื่อนๆก่อนท่องภาษาอังกฤษยัง
นี่พ่อ
สูดอากาศบริสุทธิ์หน้าบ้านนะคะยามเช้านะคะเพื่อนๆเช้านี้ฝนไม่ตกนะคะฝนไม่ตกเมื่อวาน ลมแรงมากนะฟ้า <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะยามเช้า บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ โอ้โหเก่งโอ้โหเก่งมากเลยเอามาย่าหอมมันย่าหอมมา โอ้โหเก่งจังเลยนะ เด่นน้อยของพี่นุ้ยเองนะน้องเจ้า